โอเคนะครับผมนะฮะก็เบื้องต้นเนี่ยพอถอด cover มาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ อืม ตรงนี้แบตเตอรี่ผมจะค่อยๆไขควงค่อยๆแกะดีกว่า เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ผมก็จะถ่ายวิดีโอไว้เนาะเพราะว่าเราจะได้แบบ เรียกว่าอะไรอะ เราจะได้ เรียกอะไร เราจะได้แบบเผื่อมันอะไรมันผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อแบบว่าจำน็อตไม่ได้นะครับก็จะ กลับมาดูวิดีโอได้นะ <laughs> โอเคนะครับผมนี่นะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมลองชาร์จมันไม่เข้านะ เพราะว่าอะไร แต่แบตเอาหมดแล้วแหละ ชาร์จไม่เข้า หรือว่าต้องเสียบแช่ไว้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน ไม่เข้า ไม่หือไม่อือไม่มีอากาศ กระแสไม่วิ่ง กระแสชาร์จอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ก็ไม่เข้า เออเดี๋ยวผมลองชาร์จทิ้งไว้ดีกว่าลองชาร์จไว้ก่อนดีกว่า จะลองเปิดไงตอนนี้กระพริบแล้วกระพริบกระพริบ แต่กระแสก็ยังไม่มานะครับกระแสยังไม่วิ่ง เปิดได้ไหม เปิดได้แล้ว แต่กระแสแบบไม่แบบไม่วิ่งจริงจังนะ อ้าวดับไปเลย อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ลองชาร์จดูก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นก็ อันนี้แบตเตอรี่นะ ลองดูแบต แบตเตอรี่มีไฟนะฮะนี่นะ ก็เลยแบบ นี่นะฮะแบตเตอรี่มีไฟนะ เจ็ดจุดเก้า โวลต์ เนาะไฟแบตเตอรี่มีไฟนะครับ เจ็ดจุดเก้า โวลต์ อืมไม่ใช่ แต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่มีไฟแต่อาการคือเปิดไม่ได้เนี่ยมันเปิดแบบ แปลกๆ ไม่ติดด้วย แล้วก็เสียบสายชาร์จก็ไม่ชาร์จ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเราลองดูข้างในดีกว่า นะฮะ คิดว่าน่าจะอาจจะเจอแบบโดนความชื้นโดนน้ำนะฮะถ้าโชคดีนะฮะ ตัวนี้เอาจริงแกะง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ พอแกะน็อตหมดก็จะแบบจะหลุดแล้วอะ เนี่ยแต่ก็ต้องดูค่อยๆดึงขึ้นนะเพราะว่ามันจะมีสายแพร อืมโอ้นี่ไงโดนน้ำเห็นละผมเห็นละ พอเห็นคราบๆละโอ้ ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่า ผมเห็นบางส่วนละ นี่นะฮะเหมือนแบบรอยโดนน้ำโดนน้ำเลยแหละ อาจจะมีอาการช็อตอยู่อะไรอย่างนี้เนาะเลยทำให้แบบมีมีมีปัญหานะ เดี๋ยวขอขอแกะดูก่อน ที่บอกว่าเห็นคราบเพราะนี่นะฮะมันมีรอยนี่นะ มีรอยโดนน้ำ ปุ่มกดเขา เนี่ย อืมถามว่าโดนเยอะไหมไม่เยอะนะครับนี่นะฮะ นะฮะลูกค้าดูนะท่านผู้ชมดูนะฮะก็โดนตรงนี้นะไม่เฉพาะโชนแผง control นะ เดี๋ยวไงเราต้องไปดูข้างในอีกว่า อันเนี้ย ก็โดนแบบบ้างนิดหน่อย แต่ก็โดนแหละโดนน้ำแหละต้องโดนเยอะแหละถ้าเข้ามาถึงในได้นะเพราะว่าเขามีแบบยางเยิงแบบยางหุ้มอย่างดีเนี่ยครับ ถ้าทะลุผ่านยางอันนี้มาได้ก็แสดงว่าโดนหนักอยู่ แต่ว่าพอมันเข้ามาด้านในมันเข้ามาได้นิดเดียวเอง แต่ในส่วนอื่นเรายังไม่รู้ว่ามันเยอะแค่ไหนเดี๋ยวต้องต้องดูเพราะตัวนี้เป็นแค่แผง control เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้แบบยังไม่ใช่ข้างใน แต่ต้องมาลุ้นดูนะว่าเราจะสรุปจบงานได้หรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวผมแกะดูข้างในเดี๋ยวผมขอไปลอง ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดูข้างในก็ด้วยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว น็อตเยอะอยู่นะครับผมก็จะแยกเป็นส่วนๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ข้างในเป็น เมนบอร์ดอยู่ข้างในนะครับแล้วก็แบบเขาค่อนข้าง ติดกาวมาค่อนข้างดีเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะ แต่น็อตนี่ต้องแยกเป็นส่วนๆละเพราะดูเหมือนจะ เบอร์ไม่เท่ากันขนาดไซส์ไม่เท่ากัน เหมือนกล่องอะไรสักอย่างนะครับ ดูลึกลับซับซ้อนนะฮะผมนะฮะ ดูแบบ น่าจะเป็นตู้ลำโพงเขาแหละ แต่เขาเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะฮะ ผมว่าโอกาสที่มันจะโดนน้ำเข้าไปข้างในเนี่ยมันยากมากเลยนะ ผมว่านะ เพราะว่าแบบ ซีลดีอ่ะเขาทำดีอ่ะนะครับ ทีนี้ก็แยกชิ้นส่วน ยังมีอยู่ยังมีอยู่มีน็อตอยู่ เก็บไป เหลืออีกสองตัวนะครับ เบอร์เดียวกันหมดในโซนนี้นะ โอเคนะครับ ก็นี่นะครับเบื้องต้นก็จะเห็นดอกลำโพงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีดอกเล็กๆสองดอกนะครับ เหมือนแบบเหมือนพุ่งขึ้นอ่ะ นะฮะเหมือนพุ่งขึ้นอ่ะ เหมือนทะแยงเฉียงขึ้นอ่ะ อาจจะเป็นมิติเสียงของเขานะถ้าด้านหน้าแล้วก็เสียงเนี่ยจะพุ่งเฉียงประมาณ ประมาณสักสามสิบองศานะครับ โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ผมเปิดมานะครับเปิด cover มาก็ไขน็อตหมดเนาะ ไขน็อตหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็เปิด cover มา ก็เขาซีลอย่างดีอ่ะซึ่งโอกาสเนี่ยน้ำเข้าด้านในเนี่ยผมว่าแม่งแบบ เป็นไปได้ยากมากนะฮะซึ่งมันก็จริง เหมือนที่ผมคิดไว้ว่าไม่โดนแน่นอนข้างในนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ข้างนอกอย่างเดียวคือแผง control นี่นะมีปะ ขอขอดูอีกรอบนึงนะฮะเหมือนจะเห็นแวบๆเดี๋ยวขอดู นี่นะฮะ เหมือนจะเห็นแวบๆซึ่งมันไม่น่าเข้าได้นะฮะเนี่ย ท่านผู้ชมเนาะเพื่อนๆดูเนาะเพราะมันแบบ มันอยู่ข้างในไงแล้วมันแบบมันเป็นตู้มันเป็น passive อะเนี่ย มันเป็น passive radiator เนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็น passive เนี่ย ซึ่ง โอกาสที่ เขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสที่ ที่น้ำเข้าเนี่ยมันต้องเป็นศูนย์แน่นอนเพราะว่าเพราะว่ามันต้องกันลมด้วยนะลมขนาดลมยังออกไม่ได้เลยน้ำก็ยากนะฮะ แต่ทีนี้ปัญหา ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือว่าคือมันเปิดไม่ได้นะครับมัน ไอ้เปิดได้แต่เสียงไม่ดังซึ่ง ที่เห็น ก็จะมีแผง control อันนี้ที่โดนน้ำซึ่งแบบน้อยมากเลยโดนนิดเดียวเองอะ ถ้าจะไม่มีผลเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวผมลองลองเช็คลายวงจรตรงแถวนี้ก่อนนะฮะ เนี่ยเพราะมันมีรอยไม่ไหม้อยู่บ้างนิดนึง อาจจะมีผลเรื่องการเร่งเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่แน่ แต่โดยรวมเมนบอร์ดหลักเนี่ยไม่โดนความชื้นเลยไม่โดนน้ำเลยเพราะว่าเขาแบบ มันเป็นระบบปิดเลยอะนะครับนี่นะฮะ นี่คือเมนบอร์ดเขานะฮะแล้วก็จะมี ดอกลำโพงนะฮะนี่ก็จะเป็นดอกลำโพงใหญ่ๆนะครับ นะฮะ นี่ฮะเป็นดอกลำโพงตัวใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ก็จะมี capacitor ตัวใหญ่ๆ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ดอกลำโพงด้านหลัง คือทุกส่วนอ่ะเป็นระบบปิดหมดเลยอะครับ กันลม เพราะเป็น passive radiator ซึ่งโอกาสที่จะโดนน้ำเนี่ย เป็นศูนย์แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวผมขอแกะบอร์ดนิดนึงนะฮะ ผมขอดูด้านหลังเผื่อจะเห็นแบบ มีรอยมงรอยไหม้อะไรอย่างงี้นะ เผื่อฟุกนะฮะ แต่ถ้าแบบ ถ้าแบบแกะมาแล้วเอี่ยมกิ๊บเลยก็ต้อง ต้องมิเตอร์ไล่เช็คกันยาวๆเลยนะฮะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเราเห็นรอยไหม้อะไรเงี้ย คือวงวง คือเขาเรียกอะไรอะ ตัวเลือกมันจะน้อยลงนะครับ วงแบบว่าเงื่อนไขการตัดสินใจเราในการแบบว่าที่เราจะลองทดสอบในการซ่อมอะไรเงี้ย มันจะแคบลงนะฮะ แต่ถ้าสมมุติ ถ้ามันแบบมาใสๆเลยเนี่ย คือไม่มีไกด์เลยอ่ะ ไม่มี guideline ให้เราแบบดูเลยว่าเสียตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้ยาก ถามว่ายากไหม มันก็ก็ยากกว่า ยากกว่าแบบที่มีรอยให้เราเห็นอะไรเงี้ย ร่องรอย ถ้ามีร่องรอยเราเห็นแล้วก็จะหมู เพราะว่าเขามีเหมือนมี guideline ให้เราแล้วไง แล้วก็ตามรอยแค่ตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็วนๆดูแล้วรอบไล่เช็คให้ละเอียด ก็มักจะเจอจุดเสีย อือหือ เฮ้ย มีโดนน้ำได้ไงอ่ะ เนี่ยมีโดนน้ำนิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เนี่ยมีเขียวๆ เข้าได้อะ น้ำเข้าได้นะฮะ นี่คืออะไรปลั๊ก อ๋อ ผมว่าไม่ใช่น้ำ น้ำ เอาเข้าตรงปลั๊กแบต โอ้ย เข้าตรงนี่นะฮะ โดนนิดเดียวเองนะฮะ โดนนิดเดียวนะ มีผลนะฮะ นี่นะครับ ตรงเนี้ยเขียวๆเนี้ยโดนแน่นอน อยู่โซนเนี้ย แถวเนี้ย ซึ่ง อืม ก็แทบไม่มีผลเหมือนกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองไล่ๆเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ หลังจากที่เอ่อผมใช้เวลาซ่อมอยู่ประมาณ สักประมาณสักชั่วโมงนะฮะเนาะ ก็สรุปก็คือมัน เอ่อโดนน้ำเนาะ โดนน้ำตรงชุดแผงเนี่ยเมนบอร์ดชุดล่างนะครับเนาะ ชุดนี้ก็โดนน้ำ ชุดแผง control โดนน้ำจริงแต่ไม่ได้มีผลอะไร นะฮะ แต่มีตรงเนี้ยชุดแผงเอ่อเมนบอร์ดหลักเนี่ยนะฮะ โดนน้ำเยอะมากเลย โดยเฉพาะที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ คือเหมือนน้ำเข้ามาทางแบตเตอรี่อะนะฮะ คือทางอื่นเข้าไม่ได้เลย แต่ทางเหมือนสายไฟแบตเตอรี่น้ำเข้ามาได้นะครับ ก็สรุปก็คือเมนบอร์ดเสียนะครับ เมนบอร์ดหลักนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อน คิดว่านะครับ ชาร์จได้ ชาร์จได้นะครับ นี่นะฮะ ชาร์จได้นะฮะ ชาร์จได้ นี่นะครับ ไฟเข้าแล้วนะฮะ ไฟเข้าแล้ว นี่นะฮะ กระแสชาร์จ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า แอมป์นะครับ กระแสชาร์จ โอเค อย่างเงี้ยคือชาร์จแล้ว เมื่อกี้แบบว่ามันไม่ชาร์จเลยนะฮะ ไม่ยอมชาร์จให้เรา ต่อไปลองเปิดดูนะครับ นะมีเสียงแล้วนะฮะมีเสียงแล้วนะครับ มีเสียงตืดๆตืดๆนะฮะเดี๋ยวลองบลูทูธนะฮะ บลูทูธต้องกดค้างไว้ นั่น เดี๋ยวผมขอลอง นี่นะฮะก็ ตอนแรกคือมันเชื่อมไม่ได้เนาะ เฮ้ยเชื่อมได้แต่ไม่มีเสียงนะฮะ นี่ฮะ บี สิบเจ็ด อะไรสักอย่าง นั่นเชื่อมได้แล้วนะครับไอ้มีเสียงแล้วนะครับผมว่าได้อะ ไปแล้ว จบ กับเอ่อ บี เอ็น โอ นะครับ รุ่นอะไรนะ B B รุ่นมันอ่านยากผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนะ B Beolit เหรอนี่นะฮะ Beolit สิบเจ็ดนะฮะ โอเคนะครับผมนะตัวนี้โดนน้ำมานะครับ โดนชุดแผง control โดนเมนบอร์ดหลัก น่าจะตกน้ำมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า ต้องลองดูลอง test ดูก่อนดูอาการก่อน ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยชาร์จได้แล้ว นะฮะชาร์จได้แล้วชาร์จได้แล้ว พอร์ตชาร์จแบต ชาร์จได้ได้ โอเคอ่ะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเนาะลองเปิดดูอย่างนี้สักพักหนึ่งนะฮะเนาะแล้วก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็เดี๋ยวมา test ตอนจบนะฮะตอนนี้ได้รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวปุ่มกดนะฮะเดี๋ยวขอดูปุ่มกด ปุ่มกดมันอย่างเงี้ยนะฮะปุ่มกดมันจะแบบ ปุ่ม บวกลบเล่นเพลงนี่บวกลบตรงนี้บวกลบ กดได้ เพิ่ม ลดได้เพิ่มได้ลดได้โอเค น่าจะจบ สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้า บี แอนด์ โอ <laughs> ได้แล้วนะครับสรุปก็คือโดนน้ำแหละนะครับเมนบอร์ด ซึ่งไม่น่าเข้าได้นะแต่น้ำเข้าได้นะครับเข้าไปข้างใน ในตู้เมนในตู้หลักเลยนะครับ เมนบอร์ดหลักเลยนะฮะจริงไม่น่าเข้าได้นะเพราะว่า ตู้นี้มันลำโพงรุ่นนี้มันเป็น passive เนาะมันเป็นระบบปิดเนาะนะฮะโดนน้ำที่แผง control แล้วก็โดนน้ำที่เมนบอร์ดหลักนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะตอนนี้ ใช้งานได้แล้วนะครับใช้งานได้ปกติแล้ว นี่ผมลองชาร์จจนแบตเต็มแล้วนะฮะ ชาร์จไว้จนแบตเต็ม นะฮะ กระแสชาร์จโอเคนะฮะตัวนี้นะฮะ ตอนแรกที่มาตอนแรกอ่ะมัน กระแสชาร์จมันน้อยนะฮะมันชาร์จแบบเหมือนชาร์จเข้าน้อยนะฮะไอตอนนี้กระแสชาร์จมาแล้ว โอเคนะครับผม เดี๋ยวลอง test เพลงนะฮะ นะฮะ <coughs> เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมลองสัก ลองสักวันหนึ่งลองสักวันสองวันเนาะ ลองดูอาการว่าเออ ถ้าเปิดฟังจนแบตหมดแล้วมัน ชาร์จเข้าไหมอะไรไหมมีอาการมีปัญหาอะไรไหมนะครับเนาะแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็ใช้งานได้ปกตินะครับทุก อะไรปุ่มเปิ่มใช้ได้หมด นะฮะใช้ได้ทุกปุ่ม โอเคนะครับผมนะฮะเนาะ ปุ่มบลูทูธนะฮะ โอเคครับผมนะฮะเรียบร้อย นะเชื่อมบลูทูธใหม่ ก็เดี๋ยวผมต้องลองสักหน่อยนะครับเนาะขออนุญาตเนาะเดี๋ยวผมลองสักนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อถ้าปิดจ็อบได้ได้ก็ไม่มีอาการอะไรก็เดี๋ยวผมเอ่อ ให้แอดมินส่งงานให้เนาะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ